แม่คะแปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกนะคะ เพื่อช่วยป้องกันฟันผุแต่ว่าเราค่ะจะเลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีฟลูออไรด์ขนาดเท่าไหร่คะแม่ เราต่างก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าการแปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ช่วยป้องกันการเกิดฟันผุลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนจะเลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีฟลูออไรด์ขนาดเท่าไหร่นั้นนะคะ ง่ายๆ ดังนี้เลยค่ะ ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ เลือกใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีความเข้มข้นของฟลูออไรด์อยู่ที่ 1000 ppm นะคะ จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันฟันผุลูกได้ แต่ถ้าลูกของเรานะคะ มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดฟันผุนะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ คุณแม่จะต้องพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันนะคะเพื่อให้คุณหมอฟันนะคะ ตรวจประเมินแล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ยาสีฟันนะคะ คุณหมออาจพิจารณานะคะ ใช้ยาสีฟันนะคะ ที่มีความเข้มข้นของฟลูออไรด์อยู่ที่ 1,500 ppm นะคะ ก็จะช่วยทำให้ฟันผุของน้องนะคะ ไม่ได้เป็นเพิ่มมากขึ้น แล้วเน้นย้ำคือวิธีการแปรงฟัน แปรงฟันให้ลูกดี แปรงฟันให้ลูกมีประสิทธิภาพนะคะ แปรงฟันให้ลูกนะคะ 2 ครั้งในตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกของคุณแม่ฟันผุได้ค่ะ ส่วนจะใช้ยาสีฟันแบบไหนนะคะ สามารถเลือกใช้ยาสีฟันคินดี้เหมือนกันกับบ้านแม่โบได้ค่ะ มีหลากหลายขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์ให้แม่ๆเลือกใช้มีหลากหลายกลิ่นนะคะ ให้แม่ๆเลือกให้ลูกใช้ได้อย่างเหมาะสมเลยนะคะ ยาสีฟันของคินดี้นะคะ เป็นแบบ food grade ลูกเผลอกลืนได้ไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ